สวัสดีครับ ผมแอดมินจากช่องหวยชุดลุ้นโชค คลิปใน EP นี้ผมจะมาแบ่งปันแนวทางหวยเลขเด่นกินเต็ม ให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์ ผมกล้าการันตีว่ามา2งวดติดแล้ว ตามสโลแกนที่ว่าให้2ตัวต้องมา1ตัวเน้นๆ และก่อนจะเริ่มเนื้อหาใน EP ผมขอประชาสัมพันธ์ว่าทางช่องมีเจตนารมณ์อันดีที่ขอเชิญชวนให้ผู้ชมทุกท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะถือเป็นการช่วยนำรายได้กลับคืนสู่รัฐทางหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าสถิติสูตรหวยของทางช่องในช่วงนี้เดินดีมากๆ ให้เลขเด่นตัวยืนเข้ามาแล้ว2งวดติด ผมนี่นะครับยืนยิ้มแป้นเลย ได้กำไรจากเลขวิ่ง และที่สำคัญแนวทางชุดหวยที่ผมให้ไป ผมพยายามคัดเลขให้เหลือน้อยที่สุด ในส่วนเลขเด่นตัวยืนของงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้ ทางช่องทำได้เลข 1 กับเลข 3 นะครับ และถ้าใครชอบเลขเด่นเลข 1 ยกมือขึ้นครับ ตามผมมาครับ ยิ่งใกล้กันยิ่งดี จะได้เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันกับชุดตัวเลข 91 71 และ 61 ถามว่าทำไมผมถึงกล้าให้ชุดเลขเหล่านี้ ผมเชื่อว่าคำตอบมีใจตรงกับทุกท่านที่เห็นผลการออกรางวัลไม่ว่าจะเป็น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างในช่วงปลายปีจะมีแนวทางในการออกเลขซ้ำกันบ้าง หรือไม่ก็กลับไปกลับมาทำให้เราอดนึกเสียดายว่าทำไมไม่เล่น และเลขเด่นถัดมาคือเลข 3 ผมขอวางเลข 3 เป็นพระรอง มีสิทธิ์มาเป็นพระเอกในช่วงท้าย เพราะว่าระยะหลังเลข 3 มาแรง เคยพีคสุดออก4งวดติด ทำเอาเซียนหวยฮือฮามาแล้ว ผมจึงจัดเซตชุดเลข 39 37 และ 31 ดักรอไว้เลยกับชุดตัวเลข 39 37 ที่จะออกซ้ำ ในส่วนเลข 31 หรือ 13 ก็น่าจับตามอง เพราะเป็นปีการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพครั้งที่ 13 เป็นยังไงกันบ้างครับ กับแนวทางหวยที่ให้ไป ถ้าใครชอบผมฝากกดติดตาม กดถูกใจ และฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ